เห็นบอกว่ามีของขวัญให้กับคุณมีนให้อะไร
โทษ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 
มันใช่รองเท้าคู่นี้หรือเปล่า ไม่เป็นไรอันนี้เราไม่โกรธเราไม่มีใครโกรธไม่มีใครโกรธใช่ไหมครับ
อะไรอ่ะ
น่ารักมากอันนี้คือคู่ที่บอกว่าเป็นของขวัญเลยถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่สนามบินเลย
ใช่
เห็นบอกว่าตอนแรกคุณมีนไปลองแล้วแต่ไซส์ไม่ได้
ใช่
ใช่
คุณปิงไปเอากลับมาให้ได้
ใช่แต่นี่ก็คือไซส์
เฮ้ยแต่ผมงงมากทำไมใส่ได้ก็ไม่รู้
เอ้ย
ไม่เหมือนตอนที่
คือ
เอา
ไปลองอ่ะเหมือนที่ตอนที่ไปลองไปเราเดินเยอะไงแล้วรู้สึกว่าเท้ามันขยายใหญ่ขึ้นมันก็เลยแน่น
อ่าใช่ เอาเหรอ
อ๋อ
เกี่ยวไหมมีไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่มันเกี่ยวตรงที่แบบ ยังไงอ่ะคือผมอ่ะ ยังไงสมองมันสั่งว่าเขาใส่ได้
ก็คือคุณมีนคุณปิงจะบอกว่าคุณมีนอ่ะใส่ได้แต่คุณปิงอ่ะใส่ใจ
ก็คือผมรู้งี้ผมนี่น่าจะไปเลือกอีกอันหนึ่งดีกว่า
เอา
เลือกแบบแบรนด์
ไม่ ไม่แล้วคือปิงอ่ะ
หมายความว่าไง
อีกแบรนด์หนึ่งก็สวย
อีกอันหนึ่งคืออีกแบรนด์หนึ่ง
อีกแบรนด์หนึ่งก็สวยอะไรเงี้ย
คือปิงอ่ะเลือกซื้อวันสุดท้ายเพราะว่า ดูก่อนไงว่าเขาจะซื้อหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นไปด้วยกันแล้วเขาบอกเออคู่นี้สวยซึ่งปิงก็คิดว่าคู่นี้สวยปิงก็คิดจะซื้ออยู่แล้วแล้วทีเนี้ย ก่อนวันสุดท้ายวันกลับอ่ะปิงก็แย้มถามเขาว่าเออแบบพี่ช็อปอะไรยังอะไรเงี้ยเออยังยังยังอ๋อปิงก็อ๋อโอเคโอเคโอเคอะไรเงี้ยแล้วปิงไปซื้อคนเดียวนะเนี่ย
นี่
ไปแบบไปเดินคนเดียวเลยอ่ะ
ก็คือเราแบบ
อยู่ๆบอกว่าเนี่ยพี่เดี๋ยวผมไป
ใช่
ช้อปปิ้งก่อน
เนี่ยไป shop นี้ก่อนอะไรเงี้ยก็แบบโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไป
เดินเอง เดินเอง
shop นี้เดี๋ยวเดินตามมาแล้วกันอะไรเงี้ย
สุดๆอ่ะ
ใช่
มันก็เลยเป็นที่มาของรองเท้าคู่นี้ที่เป็นรองเท้าคู่ถูกไหมครับ น่ารักมากๆเอากรี๊ดมากรี๊ดมากรี๊ดมา โอเค เอาอย่างนี้ ตกลงกันว่าถ้ากั้นไม่ไหวให้กรี๊ดออกมาอยากกรี๊ดเมื่อไหร่กรี๊ดมันออกมา โอ้โห เห็นบอกว่าเมื่อ